ไฟฟ้าไม่ได้นำเพียงแสงสว่าง แต่มีเรื่องราวสำคัญกำลังรังสรรค์ก่อร่าง เป็นความรัก ความอบอุ่น ความมั่นคงปลอดภัย สู่ทุกชีวิต Light for Life PEA ใส่ใจทุกชีวิต เป็นมิตรกับชุมชน
รอยเท้าย่ำบนทางใกล้ไกลไม่ยอมอ่อนล้า เจอธุระกันดารหนทาง
เช้าวันนี้ พี่น้องชาวตำบลบางดี PEA ห้วยยอด เตรียมตัวร่วมกิจกรรมสำคัญ ต้อนรับผู้คนหลากหลาย แต่หัวใจเดียวกัน เป็นหัวใจรักในหลวงบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมรังสรรค์ปลูกดูแลรักป่า ผ่านต้นกล้าเล็กๆ ที่พวกเขาร่วมกันอนุบาลให้พร้อม ก่อนนำไปปลูก ต้นพันธุ์กล้านี้เรียกว่าต้นสักมเหสักและสักสยามิน
สร้างด้วยรัก ทำด้วย
PEA ตระหนักถึงการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน แล้ววันนี้ต้นกล้าที่ PEA ปลูก ได้เติบโตร่มเย็นกลับคืนสู่ธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมดีๆ โดย PEA สร้างจิตสำนึกร่วมกับชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม
ท้อจนดูเหมือนทางให้ไปไม่เห็นมี ให้เงยหน้าขึ้นมองภาพพ่อดู
แม้หัวใจแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติของ PEA จะเติบโตมากขึ้น PEA ยังคงเดินหน้าร่วมสร้างกิจกรรม สร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน ผ่านการดำเนินกิจกรรมปลูกดูแลรักป่า เหมือนกำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้
แผ่นดินนี้โชคดีที่มีพ่อผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรักทำด้วยใจไม่ถอยไม่เคยปล่อยวางคืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่างคือแสงสว่างกลางใจ
PEA ปลูกดูแลรักป่า เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ชาว PEA หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกับชุมชนหน่วยงานในท้องถิ่น เพราะไม่เพียงได้รังสรรค์ ความรัก ความสามัคคีเท่านั้น ยังเป็นการคืนความสมดุลสู่ธรรมชาติ สร้างความร่มเย็นปลอดภัย
ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรักทำด้วยใจ ไม่ถอยไม่เคยปล่อยวาง คืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่าง คือแสงสว่างกลางใจ
PEA เชื่อว่ากิจกรรมปลูกดูแลรักป่าในครั้งต่อไป ไม่เพียงจะสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน สังคม เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้มากขึ้นเท่านั้น หากยังเป็นการสร้างความรัก ความหวงแหนในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างรู้คุณค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้ว ยังเป็นการปลูกจิตสำนึก ปลูกป่าในหัวใจ ร้อยดวงใจ ถวายแด่ในหลวงของปวงชนชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ